สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phrik Kninu วันนี้เราจะมาทำ ขนมทันโกน่าที่ดังมาจากซีรีส์เรื่อง Squid Game เกมเสี่ยงตาย เป็นซีรีส์ชื่อดังมากทันโกน่าเป็นขนม ขนมขนมน้ำตาลที่ เอามาใส่เป็นรูปเป็นเป็นอะไรใช่ไหมทุกคนน่าจะเคยดูอยากลองทำดูบ้างว่ามัน จะเป็นยังไงมันจะสนุกมันจะอร่อยขนาดไหน ก็มาดูส่วนผสมกันเลย
มีนี่เบกกิ้งโซดา ชึบหนึ่ง น้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้นี่หนึ่ง แล้วก็ แม่พิมพ์แต่แม่พิมพ์เราไม่มีเราก็จะใช้ของ ดี ไอ วาย ก็คืออันนี้ก็คือคุกกี้แอนด์ครีมเราจะทำให้เป็นวงกลมเพราะว่าเราไม่มีที่ที่พิมพ์วงกลม อันนี้ก็เหมือนกันมีที่พิมพ์วงกลม คือเอามาเผื่อเผื่อมัน แป๊กแล้วก็ กระบวยอันนี้สำคัญเพราะว่า เราต้องใส่น้ำตาลนี้แล้วเราก็คนโดยการใช้อันนี้คน แล้วก็ ช้อน เอามาทำไมไม่รู้แล้วก็ถาด
เปลี่ยนน้ำด้วย ถ้างั้นเราไปดูวิธีทำกันเลย
อันดับแรกเขาบอกว่า ให้ใส่น้ำตาลชึบน้ำตาล ใส่เข้ามาในกระบวย ชึบ จำนวน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ชึบ ใส่ช้อนนี้ดีกว่า หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ ชึบ ใส่ลงมาในกระบวย นี้ออก หลังจากนั้น หัวเขาไม่ไหวนะ จากนั้นอุ้ย จะเปิดเตาแก๊ส เปิดไฟในจะเปิดไฟแรง ชึบ แล้วก็ มันเป็นขนมพื้นบ้านเกาหลีต้องทำง่ายๆแล้วก็นี่น้ำตาล แล้วก็อย่างนี้ ประมาณ สามสี่ นาที ทำปิ๊กปีเลย อ๋อฝนตกอีกอ๋อเจริญ ตำ แล้วเขาก็บอกว่าให้ใส่ เบกกิ้งโซดา อีกมือเราก็คงน่าจะประมาณเท่าๆนี้แหละล่ะ แล้วก็วางนี่ แล้วก็ ก็มาที่เตาต่อแล้วก็คนต่อ อ้าวอันแรก fail เหรอ fail เหรอ จะเรียก fail หรือเปล่า นี่ครับขนมที่หลังจากลองทำมาหลายวัน โฟกัสสิโฟกัส ปึ๊บ ทำทำได้แต่รูปทรงไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เมื่อกี้ก็ลองชิมแล้วรสชาติก็ ไม่ไม่รู้ว่ามันมันยังไงเหมือน ไม่รู้จะทำแบบเออปกติรสชาติมันจะเหมือนกันหรือเปล่าก็แบบ ขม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 หวานๆ แต่ก็ก็แปลกใหม่ดี อืมรูปทรงดูกลายเป็นการ อันนี้ขนาดยังไม่ได้กินเลยเนี่ยกินแค่ส่วนที่มันแตกๆนิดเดียวเอง ก็ สำหรับวันนี้ช่อง Phrik Kninu ก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ อี